ไหนลูก
นี่
ตัวนั้นเหรอ
กินนี่เหรอใช่ไหมหรือไงหรือ
ไปค่ะมันดูสิมันดูสิ
ไหน
เราจะไปเราจะไปลากูนสองเหรอป้าหรือไง
เฟี้ยวมองสิมองมองป๊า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 จะถ่ายหน้าหนูกับผีเสื้อ เห็นไหมผีเสื้อมาอยู่กับน้อง นี่ไงผีเสื้อมาอีกแล้ว ผีเสื้อมานั่งกับน้องอีกแล้ว
เมื่อไหร่แม่จะมา
มาละแม่มาละ เดี๋ยวเดี๋ยวระวังลูก
แม่เอาเรื่องอาหารให้ปลาหน่อยสิ
เอาอาหารปลามาให้น้องหน่อย หยิบมาให้น้องหน่อย
มามาเดี๋ยวแม่ให้ ขอบคุณค่ะเขาบิวยัง
ขอบคุณค่าสิลูก
ค่ะคบี อุ้ย คืน คืนคืน ว้า
มีปลาตัวใหญ่เจ้าตัวใหญ่มากค่อยๆให้สิลูกให้ทีละใบ
ตัวใหญ่ไหนอ่ะตัวใหญ่
อืมอ่ะโยนให้มันเลย
ไหนปลาตัวใหญ่ ปลาตัวใหญ่ไม่เห็นนะ
เออให้ไปเลยอยู่นี่นี่นี่ตัวใหญ่มากเลยเนี่ยสองตัวเนี้ยนี่ตรงนี้ นี่เนี่ยสีส้มกับสีเนี้ยสวยมากเลยดูสิเนี่ย โอ้ย
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
ได้นะป๊า
อืม
สีส้มอยู่ตรงนั้น
แม่มองกล้องให้แม่หน่อย มันใส่รองเท้า
เฟลเฟลมองเฟลมองป้าอยู่เลยมอง สู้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 
ป้าขา อู้ปลาเยอะเลย ป้าขาเอาเอาอาหารมาหน่อยสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวป้าจะถ่ายผีเสื้อผีเสื้อไปไหนล่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่มันมา มันมาดูดนิ้วป้าป้าลูก
นิ้วป๊าป๊า
อืม
นิ้ว ดูนิ้วป๊าป๊าที่ไหน ไหนตรงไหนไม่เห็นตรงไหนเลย บอกแล้วว่าเอาให้เท้าขึ้น มันจะดูดเอา ยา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  เนี่ยมาปลาปลาปลาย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 า ตัวใหญ่ ป้าป้าป้าเรียกแม่มาสิ
แม่ แม่ไปซื้อไก่อยู่ลูก แม่ซื้อไก่อยู่ค่ะคือตัวนี้ใหญ่มากเลยดูสิเนี่ยนี่นี่นี่สองตัวเนี้ย อืม
ไอ้ใช่เลย นี่นี่
เฟลมองมอง
จริงด้วย
ตัวใหญ่ไหม
ใหญ่ใหญ่ ใหญ่จริง ไป เออตกตรงนี้ก็ทีนี่นะ โอ้ใบไม้กูไม่ แย่งกันกินแหละแย่งกันกิน แย่งกันกิน